ลอยกระทงปีนี้ถ้าใครยังไม่มีสถานที่ที่จะไปลอยกระทงในใจนะคะ ขอแนะนำที่วัดสนามคลีตะวันออก ตำบลสนามคลี อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีการจัดงานประเพณีลอยกระทงสาย ที่จัดติดต่อกันมาเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้วนะคะ รับรองว่าสวยงามไม่แพ้ลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงที่จังหวัดตากแน่นอนค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของกระทงสายที่บ้านสนามคลีนั้น เกิดจากการริเริ่มของคุณแม่ฟูคณิกา ลูกหลานตระกูลโค้วซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ที่อาศัยและตั้งรกรากอยู่ที่นี่ โดยคุณแม่ฟูเห็นว่าวิถีของคนที่นี่นั้นส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำน่าน มีความผูกพันกับแม่น้ำสายนี้เป็นอย่างมาก มาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากินทางน้ำเป็นช่องทางการติดต่อกับผู้คน และการซื้อขายทางเรือ ชาวบ้านที่นี่ชอบการลอยกระทงตามประเพณีอยู่แล้ว รวมถึงชาวบ้านใกล้เคียงส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้ใบตอง มาทำเป็นกระทงเพื่อที่จะลอยขอขมาพระแม่คงคาเป็นประจำทุกปี จนเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา คุณแม่ฟูคณิกาจึงเกิดมีแนวคิดที่จะทำให้กระทงนั้นแปลกไปจากเดิม โดยลองทำกระทงจากกะลามะพร้าว ซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายตามธรรมชาติในพื้นที่แห่งนี้ล่ะค่ะจากนั้นก็เลยนำกะลามะพร้าวที่ขูดเอาเนื้อออกหมดแล้ว มาขัดเกลาจนเกลี้ยง แล้วนำเทียนพรรษาแท่งใหญ่ๆ มาต้มให้ละลายแล้วเกิดเป็นน้ำใสๆ และนำลงไปเทในกะลา เอาไส้เทียนมาปักตรงกลาง จุดไฟ แล้วนำไปลอยน้ำ ปรากฏว่าลอยน้ำได้ดี แล้วก็มีแสงสว่างมากกว่ากระทงใบตองปกติด้วยแล้วยิ่งทำหลายๆใบและนำไปลอยน้ำก็จะทำให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นในช่วงของเวลากลางคืนจากนั้นก็ค่อยๆพัฒนานำกระทงมาหลายๆใบ เริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย ใบ มาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ใบ สองพัน ใบ และในปีนี้มีมากถึง สองหมื่น ใบด้วยกันค่ะ แล้วเมื่อลอยกระทงสายนะคะ เป็นจุดลอยน้ำมองจากที่ไกลๆ จะเห็นเป็นแสงไฟเป็นสายที่สว่างไสวหลายๆสายจนเป็นที่มาของคำว่ากระทงสายของวัดสนามคลีตะวันออก ตำบลสนามคลี อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ